คุณปายปายโอริโอมึง
เออว่าไงเพื่อน
ทำอะไรอยู่อ่ะ
ขับรถอยู่
เออมึง คือกูอ่ะจะขอยืมตังค์
ไม่ได้
ยังพอดีว่ากูอ่ะ ออกมากินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมแล้วกูเตรียมเงินแค่ค่าก๋วยเตี๋ยวมาแล้วแคบหมูมันน่ากินมากเลยมึงกูก็เลยซื้อแคบหมูแล้วกูไม่มีตังค์จ่ายมันขาดสิบห้าบาทนะมึง
เออมึงขาดสิบห้าบาทให้กูทำอะไรให้กูโอนให้มึงเหรอ
ใช่มึงโอนมาให้กูหน่อยได้ไหมสิบห้าบาท
แล้วมึงก็เลยไม่มีเงินไป จ่ายค่าแคบหมูมีมีเงินแค่จ่ายค่าก๋วยเตี๋ยว
เออกูมีเงินกินแค่ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ได้ได้เพื่อนเคเคเค
ปายปายโอริโอ ไทยแลนด์จุกุ ครับ ปายว่างบ่เพื่อน
ว่าอะไรบ้าง
อยู่ไส
อยู่ห้องเนี่ยแหละบ้าง
เออ ไปรบกวนจักหน่อยวะ
ไปไหน
แม่ง เมื่อคืนที่นั่งรถมานำกันไหม
อืม
กูไปแทงบอลไว้วะ
หึ
กูไปแทงบอลไว้ เมื่อคืนน่ะที่นั่งรถมาน่ะ
เออ
เบิดบัญชีได้สี่แสน
แม่นติ
อืม เออแม่งกูขอยืมไว้ก่อนกูแต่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 ว่าบ่รู้ว่าอาทิตย์ภายภายในอาทิตย์นี้แหละ บ่รู้เมื่อใด
เออ
กูไปรบกวนมึงจักหน่อยได้บ่วะ
เออได้ไม่เป็นหยัง
ได้แท้บ่นี่สี่แสนเลยดิ
โอ้ ได้แท้ บ่ยาก
เออ
เออโอเคไป
เข้าใจ
แล้ว ตัวกู ตัวกู ตัวกูนี่กูบอกแล้ว ว่ากูสลาดอยู่นี่
กูจะ กูสลาดว่าที่มาตัน
ว่าตัว
เพื่อน
มา
มึงคือใจดีกับกูแท้
เฮ้ย บ่เคยมีเรื่องเงิน
โอ้โห
สงสารเลย
ขอบใจมึงหลายๆเด้อเพื่อนเด้อ
สัตว์คนแบบสัตว์นี่ละ
โอ้ เป็นคำอวยพรและคำขอบคุณที่ดีมากคำว่าบักสัตว์นี่
<laughs>
เออกูทายคอนเทนต์เพื่อนขอบใจที่
เออ
ที่ยามกูทุกข์ยากก็บ่ลืมกูเด้อ